สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาอีกคลิปมาอีกคลิปมาแล้วมาแล้วพี่น้องเฮาน้องหลาล่ำละครมาแล้วจ้า
เดี๋ยวก็ตัดลงก่อน
เนี่ยพี่น้อง
เอาคนก็สวยก่อนเขาจะเอา
น้องหลามาขอบปูขอบงานนะคะ ในอ่าคลิปที่สองเนาะพี่น้องเนาะนะคะฮ้อนอยู่ครับพี่น้องแดดนะคะแดดหลาย
ยังคือแบบเอ่อที่บ่ดีก็ พยายามปรับปรุงตัวเองเนาะสำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะก็คือ ก็ ขอเป็นโอกาสแล้วก็ให้น้องได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปแล้วก็ให้คอยคอยอบรมสั่งสอนน้องบ่ว่าจะเป็นการร้องการรำหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ที่ ทางเพชรลำเพลินให้โอกาสแล้วก็ทางบ้านบ้านหักเป็ดน้อยเก้าเก้าเนาะแล้วก็บ้านหักริมโค้งนำเด้อพี่น้อง จะได้กล่าวฝากเป็นกำลังเชียร์แห่งใจให้น้องนำในเด้อพี่น้องเด้อวันที่เก้าเก้าอย่าลืมเนาะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มหรือว่าบ่มีเอ่อ ปี้ปี้ <laughs> หรือว่าช่องทางการติดต่อก็สามารถติดต่อได้เนาะหมอลำเพชรลำเพลินเด้อพี่น้องเด้อก็สามารถทักแอดมินได้เนาะแอดมินก็น่าฮักงามพอ <laughs> เลยอ่ะขอขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ
นะคะพี่น้องเฮาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบเราปูเรียบร้อยแล้วบัดนี้พามาหอดมาถึงแล้ว
ยังตกกระใจอายแล้วอยู่
กันในคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเดี๋ยวจะพาลูกสาวไปในบ้าน
มาให้ถามจะข้ามคนบัดพี่น้องสงสัยหลายเสียเหลือเกิน
ถามดูถามมาจังใด
มาสิถามจะข้ามพี่น้องสงสัยมาหลายแต่ว่าจะลอยเตียงหนา
เขาห่มเป็นเปียง
สิจื้อบ่ได้เออ เคยเห็นไอ้บ่ตอนอยู่สปปลาวอ่า
อยู่ไสก่อน
บ้านเจ้าอยู่กับบ้านจันตุ้ยมือคีย์บอร์ด เมืองจำพร
เคยเห็นอยู่สิไปหากินขี้ม้าแห้ง
โอ้ยบ่แม่นบางคน รู้จักจันอึงอ่ารู้จักวงแสงเดือนไหมหนุ่มแสงเดือน ไม่รู้จักแสดงว่าอาจจะไม่เคยไปนู่นเนาะแต่ว่าตัวนั้นอาจสิงูอยู่ตัวนั้นบ่ทันได้เว้าถึงโอ้ซ่องหลายโพด
คนคนละคนติ
คุณยุดยุดไว้แล้วเด้อนี่ซ่องหลายโพดผมยังบ่เว้าถึงตัวนั้นเนาะอืมแสดงว่าบ่เคยเห็นกันได้อพี่น้องเด้อแม่นบ่อ่าแต่ว่าบางท่านอาจจะทักมาว่าเคยเห็นกันหรือเปล่านี่
บ่บ่บ่
อ่าวงดนตรีหนุ่มแสงเดือน
ฮู้จักแต่ชื่อวงเพิ่นกับ
อ่า จักแต่ชื่อวงประมาณนั้นเนาะแต่ว่าช่วงจัดร้อยไปน้องอาจจะบ่เคยเห็น ใช่ไหมไม่เคยเห็นเนาะโอเค สรุปพี่น้องนะครับน้องบ่เคยเห็นจานลอยได้พี่น้องเด้อเห็นบ่เนี่ยเห็นว่าคอมเมนต์มาหลายว่าเคยร่วมงานกันยังไม่เคยนะครับ อันนี้ครั้งแรกนะนี่โอเคเนาะเนี่ยกระจ่างแล้วนะครับนี่ไปจ้าครับผม
โอเคครับ
โอเคครับนี่
ไปแล้วน้องจะไปพักผ่อนแล้ว
แม่มาจากชลบุรีคนนี้เนี่ยเฮ้ย
ตั้งใครตั้งใครได้ดู
ข้างใครใช่เดียวกัน
เข้าห่มกันเนาะ
ข้ามข้ามมาทางมุกบ่คะ
แม่น
ข้ามมาทางบ้านพี่เลย ทางมุกดาหาร บ้านพี่ก็อยู่มุกดาหาร
กันบ่
แม่นค่ะ ฟังบ้านเดียวกันเลย
เออ
พี่มีกับมีหมูมีเฮ็ดร้านดอกไม้อยู่อั่นตรงข้ามบขสอยู่คือกัน
กลับพร้อมกันบ่ค่ะ
ได้ค่ะกลับพร้อมกันได้ จะไม่ได้เสียค่ารถจะไปกลับพร้อมพี่เลย กลับพร้อมพี่เลยนะคะ เอาน้องหลาล่ำละครมาแล้วแม่เอ้ยขอจับมือแน่ค่ะเออเอ้ยขอจับมือเนี่ยโอ้คนมุกดาหารคือกันเด้
อยากแข็งๆเลยได้หอเห็ด
เออแข็งมือเอ้ยแห้งแข็งนั่นเลย
ข้างคุณ
เอาก็อยู่ใกล้ๆกัน อืมอยู่มุกดาหารคือกัน
เบิ่งเจ้าก็คือเห็นงะเวียกนักคือกันกับน้อง
นักคือกันค่ะนักค่ะ อันนี้ละเวียกนักคักนี่มือว่ามันแก่นไหม
จับตะไม้ตัวเลยหยา
จับมือกันแล้ว
ฮะเอาน้องสาวไหม ลูกสาวแม่
ขอหมูเป็ดเป็นหมูเป็ดได้จับกินนะ
โอ้ยจับมือ
หยอกหยอกหยอก
ต่อไปนี้ก็จะได้อยู่ร่วมกัน
แมนค่ะจะอยู่น้ำกันเด้บาดนี้
พี่ร้อยนี่พ่อพี่ร้อยอยู่บ้าน
มาเบิ่งชัดๆแม่เป็ด
ปากซองเด้อ แขวงสะหวันนะเขต
พี่เป็ด ลูกเป็ดนาว่ามันพิมพ์เดียวกันเป๊ะพี่น้อง อันนี้ละมันคือกันแห้ง
เมืองจำพรเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใด
ไอ้เป็ดกับน้องเป็ดนี่ละคือกัน
ไปไปรถมาแล้ว
อ่ารถมาแล้ว
อันนี้สายเลือดสายเลือดลาวเหมือนกันนะครับอาจารย์ร้อยกับพ่อเป็นคนลาวแต่ว่าแม่เป็นคนไทย
อืม
เอาไปกับลูกเครื่องกันดิ
เออจะจะบ้าว่าตัวนั้น
พออิสลามแม่อิดบอก
เว้ย
พออีสานไปอีกบอก
เรื่องในลาวเลยไปลาจะมากันลูก
โอเค
เออ ไปไปพักผ่อนนี่ล่ะขอบคุณค่ะ แล้วพอกัน
วันหลัง
พอกันวันหลัง
จะได้กันที่บ้านเป็นหนึ่งอันเดียวกันละเฮา
รุ่นรุ่นแม่หนูสิรุ่นบัตรหมื่นบัตรพุ่นละหมื่นหมื่นแม่เราต้องเราต้องได้ อี พี นี้แม่ต้องยิ้มให้ได้ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วลูกสาวหลาเป็ดน้อยไปแล้วอ้าว
อันนั้นแม่เป็ดจะไป
เอาแวบเดียวแวบเดียวย่าย่าเป็ด
ย่าเป็ด
ย่าเป็ด
ห้ากินที่
เปิดประตูออกมาตกใจย่าเป็ด
ของเฮาว่ะ
เฮ้ยของเฮาบัด
โหนกระสวย
อยากหัวอยากหัวอยากหัวย่าเป็ดบาทนี้พี่น้อง
ปีหน้าฟ้าไม่เจอกัน
ไอ้เศร้าเก่าสีฮอดนี่แม่
เอาพ้อกันได้อพี่น้องในกลุ่มปิดให้บ่ทันได้ซื้อบัตรเฝ้าซื้อ
เฝ้าซื้อครับพี่น้องเฝ้าซื้อตี
เก้าสิบเก้าบาทตามนั้น
เออนั่น
ถ้าซื้อเรียกกันว่าหลายคนนี่ไผบ่ซื้อบัตรขอให้อย่าถึงเลย
โอ้ยอย่ามา
สวัสดีครับขอบคุณครับ
คอยตื่นนะอ้ายพะนะคอยตื่นนะอ้าย
ไอ้ผู้ใดก็แต่งตัวสิไทยคอนเทนต์เนาะไม่พอดก็จะพาไม่มันก็ไม่เสร็จหรอก
เอ้ยว่าผ้าม่ามันดีเด้
ฮะ
แย่ก็นั่งถ่าอยู่วัดมือเด้แม่บอกว่า
ไปจอบให้ก็ลุงพ้นนี่เด้
เอาเพิ่นบอกว่าให้เอี้ยถ่ามันนี้เอี้ยถ่าอยู่เบิดมือ
นะครับเราจะมาพบกับรายการ
หัวแกสวย
โหนกระสวยนะครับ
เออ ต่อไปบัดนี้คอนเทนต์โหนก็สวยบัดนี้พี่น้องเฮา <laughs> กำลังแต่งหน้าสิถ่ายคอนเทนต์เพิ่นมาก่อน แต่อยากหัว โอ้ย พี่น้องเฮาหัวเนาะหัวมวน เก็บไปบักลาเอาอันซุ่มนี่ไปใส่เบิดแล้ว เอาไปถิ่มขยะ
อย่าเผาเด้ออย่าโกงอย่าส่งทุกคนเด้อ
เทถิ่มเอาเด้อ
อย่ามาเอาลง
ทุกคนอย่าเผาเอาคลิปลง
เออให้โหนก็สวยเล่นก่อน
ไอ้คนก็ช่วยเห็นก่อน
จะลงจะลงไรคนนับ
จังค่อยลงของจังลงของแท้
นับต้นนับหนึ่งสองสามต้นหนึ่งสองสามปิด
ว่าคือที่ไพ่อันคลิปอันเปลี่ยนหน่อยนี่ก่อนนะนะ
คือทุกคนถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ยอย่าเพิ่งเอาลงนะให้เอา
สร้างกระแสว่าไอ้
ให้เอาโหนกระสวยก่อนแล้วค่อยลงทีเดียวพร้อมกันโอเคนะ
คือว่าสร้างกระแสว่าเปลี่ยนหน่อยมาเขามาแล้ว
อ่า
เขาลงตัวนี้ปุ๊บจัง
แล้ว
ต้องมีค่าปิดปากเด้
ค่อยเอาตัวนั้นเข้ามา
โอเค
ต้องมีค่าปิดเด้
นี่เนี่ย
เข้าใจกันทุกคนเด้อเออ
มาศูนย์แท้ค่าปิดปากแล้วสิเป็นเท่านั้น
คือจะเอาไปปิดบ่ ไปเอาไปใส่ชุดก่อน
ว้ายว่ามันใส่แล้วจะดุนเลย
เอาไปท่านไหนใส่เสียอยู่เนาะ
เอาได้น้ำเขาวันนี้
อ่ะ
คลิปนี่
เอาอันไปใส่
ได้บ่คลิป
ได้จังไดบ่มีช่องกับเขาแหม่ โอ้ยเนาะ
คือว่าอันเอาอันซ่องเอียงก่อไอ้ร้อยว่า
ต้องสลอแสดงเส้น
ต้องสลอเสลใช่แล้วท่านได้ช่องเฮ็ดอยู่
โซลอเซเลอยู่ไส เว้าซื่อๆพันได้เฮ็ดอยู่น่ะ
ท่านได้เฮ็ดอยู่ซั่นดอกท่านได้เปิดช่องอยู่
โซลอเซเลพันได้เฮ็ดอยู่น่ะโอ้
ผู้ละผู้ละไปเปิดวงผู้ละจังเฮ็ด
เบิดวงพุ่นติ
ครับ
อืม
ก็ทำมันบ่ดีมันเฮ็ดบ่ได้ครับ
บ่ดีว่าติ
ครับ
โอ้พี่น้องทางนี้บ่ทันได้ได้หยังนำเขาบ่ทันได้เฮ็ดคลิปได้บ่นี่
ได้อยู่ครับ
ได้จักคลิปครับ
ได้สองคลิปครับเรียนไปเลยครับ มาหอดผมเปิดกล้องไปเลย
แม่นบ่
เออจน
<laughs> แต่ละคนจอบท่าจอบท่า
แอดดีมาบ่ทันหมู่พุ่นไปถ่ายอยู่ในรถอยู่
ท่าเด้ เออไอ้ดีมาบ่ทันดูไปไปเบิ่งรถไทยเขาผัดย่างมาพี่แล้วเฮ้ยเนาะแต่หัวเด้แต่ละคน
ว่า
โอ้
โอ้ยซ้ำกันแล้วครับลุงพลบัด
คิดจังไดมาห้ามกันบ่ให้ลง
อย่าฟ้าวใจเย็นๆให้ลงโหนโหนกระสวยแล้วก่อน โหนกระสวยแล้วจังลงพร้อมกันเพิ่นจังสีอันนี้ขัดไปลงก่อนโหนกระสวยตายเลย เพราะโหนกระสวยเป็นคลิปห้านะเออมันเป็นรายการโหนกระสวยแล้วเราก็จะไปชี้ชัดนะครับถ้าว่าเป็นยังไงเป็ดน้อยมาแล้วนะครับมาถึงสำนักงานอย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะดีแต่ว่าช่องใหญ่เป็นอ่าไล่สดบอกว่าไงแต่ก็บ่เป็นหยังเขาก็เฮ็ดโหนกระสวยก่อน
<laughs> ไล่ <laughs> ไล่แล้วค่ะ
ก็เฮ็ดโหนกระสวยก่อน
ลงคือเก่าหั่นล่ะ
ผู้ใดลงก่อนสิยางดีดทำมัน
<laughs> ลงคือเก่าล่ะบ่มีหามให้ดีดดอก
ดีดคือเก่า แอดดีเร็วๆแน่เขาสิลงก่อน
<laughs> ฟ้าวเด้อ
ผมมีสองอยู่กัน
ลงเลยค่ะ
แอดดีเร็วๆแน่เขาสิลงก่อนหมดแล้ว
โหนก็สวยจังนะหนาหนาเพิ่นแหมแต่งแล้วแต่งอีกแล้วเขาบอกว่าฟ้าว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 ยังวะ
เก่าหมดแล้วของเขาเก่าหมดแล้ว โหนกระสวย มันสาน้ำเอ็ดดีนั่นแหละ
เออ เออ
สาน้ำเอ็ดดี
<laughs> หายกันแล้วบัดนี้พี่น้องรายการหายกันแล้ว
โหนกระสวย
เอ้า
เพราะว่าเราจะเป็นรายการต่อไปนี้จะมีรายการโหนกระสวย
เอาพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้สิลงไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะคะ
ทุกๆวัน เราจะเป็นรายการโหนกระสวยจะมีให้ชมทุกวัน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นะครับวันละมุกวันละหา
บ๊ายบายจ้า